หลังจากปราบนางทาตกาได้สำเร็จ พระวิศวามิตรจึงพาพระรามและพระลักษณ์มุ่งหน้าสู่เมืองมิถิลา ที่ซึ่งพระเจ้าชนกจัดพิธีใหญ่เพื่อหาผู้คู่ควรกับนางสีดาธิดาอันเป็นที่รัก ระหว่างทางพระวิศวามิตรได้ถ่ายทอดวิชามนตราและอาวุธศักดิ์สิทธิ์แก่พระรามและพระลักษณ์ ทั้งสองต่างตั้งใจฝึกฝนจนเปี่ยมด้วยพลังและศรัทธา เมื่อถึงเมืองมิถิลา พระรามได้พบกับนางสีดาผู้เลอโฉม ความงามและความสง่างามของนางทำให้พระรามรู้สึกผูกพันตั้งแต่แรกพบ ในพิธีสวามีภักดิ์ พระเจ้าชนกนำธนูศรพระศิวะออกมาเพื่อทดสอบผู้กล้า ศรศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครง้างได้เลย แต่พระรามกลับง้างได้อย่างสง่างาม เสียงศรดังกึกก้องไปทั่วเมือง ประชาชนต่างโห่ร้องด้วยความตื่นตะลึง พระเจ้าชนกจึงมอบนางสีดาให้พระรามเป็นคู่ครอง ท่ามกลางแสงพรหมลิขิตที่ส่องฟ้าเหนือมิถิลา และนี่คือจุดเริ่มต้นแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของพระรามและนางสีดา